ทุกเม็ด ท่านครับ สาเหตุหลักของการทุจริต เขาบอกเลยในรัฐบาลท่านเกิดจากผลประโยชน์ทางการเมือง คนห้าร้อยสี่สิบเก้าคน เขาบอกว่าความไม่เข้มงวด ของการบังคับใช้กฎหมาย คนสามร้อยสิบสี่คน เขาบอกช่องโหว่ที่ทำให้บุคลากรภาครัฐ สามารถตัดสินใจดำเนินการได้เอง ถ้าต้องลูกพี่ไม่โกงลูกน้องโกงได้ฮะ รู้กัน ยี่สิบยี่สิบห้า ทั้งหมดทุกกรม ทุกกระทรวงที่มีผลประโยชน์การประมูล เตรียมหาเงินให้นายนายสั่งไว้ต้องเอาเงินสดก่อนเพราะนายจะมีค่าใช้จ่ายใกล้เลือกตั้ง นายกท่านก็รู้จักผมเหมือนกัน เป็นนายกวันแรกยังไปเยี่ยมผมเพราะท่านสาธิตเนี่ย ในว่างๆกรุณาสักห้านาที ไอ้ผมเข้าไปหาท่านที่ห้องคนมันด่า เลี้ยวไปห้องเก่าพี่ชวนเลย แล้วผมจะบอกให้ ผมเรียนต่อนะครับว่า คนเจ็ดร้อยหกสิบหกคน รูปแบบการทุจริตพบมากที่สุดให้สินบน ให้สินบนให้ตาสีตาสาป้ามีเยแมนได้ไหมไม่ได้ เขาต้องให้เจ้าหน้าที่รัฐ หกร้อยแปดสิบเอ็ดคนบอกว่า ใช้ตำแหน่งหน้าที่ทางการเมืองเอื้อประโยชน์พรรคพวก นี่รัฐบาลท่านนะนะผมไม่พูดถึงอะ ทางพาเลนซี่ผมบอกท่านไปแล้ว แต่ย้ำให้ท่านฟังนิด ผมก็เป็นคนอ่านหนังสือ อาจจะเปิดเว็บไปเป็นนั่น bond paper ของท่าน แต่บางทีลูกหลานมันโตๆก็เปิดเป็น เอาเปิดให้ปู่ดูเปิดให้ปู่ดูเปิดให้ปู่ดูเขาเปิดได้ครับ พอรู้ได้ครับเห็นภาษาอังกฤษแปลไม่ออกใช้ดิกชันนารีครับ ไม่อายใครครับ ผมเรียนท่านประธานนี้นะ องค์การสำคัญเลยองค์การเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ Transparency International อยู่ในเยอรมัน ที่นายกบอกว่า